สมจิตใช่ปะ
โอ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้เอ้ย เอาไม่น้องซิมน้ำเนี่ยเป็นหยัง
ฮะ
แซ่บบ่นี่
แซ่บอยู่ สม
บาดเบิ่งนาวพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลย มาเรียกก่อนว่ะ เอาละ
สมแท้สมว่า
เอาน้ำมากินดูหิวน้ำ
หิวน้ำ กินน้ำสิบ่ขี้เหี่ยบ่บัดนี้เอ้ย
ฮ้อนนะ
ผู้ใดร้องเพลงวอนๆมาแท้นี่
เอา อัน เลียขี้แตกนี่
เอามาแล้วพอดี ใส่ไปเอาน้ำมาให้เด้อ
น้ำหยัง
น้ำหยัง เอามากินนะ มันฮ้อนได้เนี่ย ของบ๊อบ
มาใส่ปั๊บโลดเนาะ
เอาบ่ใส่ผัวให้ใส่ไผ เอ๊ะ ใส่ซ้ำนี่บ่ได้หวะ
ใส่ได้ใส่เอา หึ มึงเสร็จกู กูต้องเอาอีนางนี่ให้ได้ กูต้องวางยาเมียให้ได้ มึง ตามแผน ตามแผน อู้ กินหลายๆ เด้อเมียจ๋า สิได้หลับสนิท โอ้โห แค่นี้ก็หลับ นี่มันต้องขึ้น มึงเสร็จกูแท้ อวบ ขาว เฮ้ย กู อันนี้ขึ้น อันนี้หลับ กินเย็นๆนะที่รัก เดี๋ยวเราจะไปขึ้นสวรรค์กันนะจ๊ะ ที่รักน้องเมียจ๋า อันนี้หลับแล้วแดกเข้าไปแล้วขอให้มึงหลับ 9 วัน 9 คืน อีนางเมีย มึงเสร็จกู ขวา กึก ซ้าย สลบ ขวาขึ้น ซ้ายหลับ มึง ตุ๊ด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 
โอ้ย ใส่ไปเอาน้ำเข้ามาโดน
โอ้ย ซั่วสิเฮ็ดแล้วเนาะ นี่เด้อเมียจ๋าเด้อ
หิวน้ำพอดีเลย
เย็น เย็น
อันไหนของน้องบัดนี้
นี่ละ อันนี้ของเมีย ให้เย็นกว่าน้องอีก
จั่งแม่น
เมียมักเย็น
พอดีละ
อันนี้ของน้อง
จั่งแม่นฮักกันดีเนาะ
เดี๋ยวไปนี่จะเข้าก่อนเด้อ
เดี๋ยวๆๆ อันนี้
อันใดเอื้อย
อันนี้กูมักน้ำแข็งหลาย อันนี้น้ำแข็งหน่อย กูจะกินตัวนี้
เอา เอา กินก็กิน ไปหิวน้ำ
เฮ็ดหยังกัน
หืม
เฮ็ดหยังเอื้อย สวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้า
มา
เอ้า ไปจั่งใดมาบัดนี้
อุ้ย ไปย่างเลาะนำนี่ล่ะ
โอ้ย
ก็เลยมาหาไอ้มิ้น กินอีหยัง
กินน้ำ
ใส่มาซิมมึงดู
น้ำที่อ้ายมาให้ แซ่บๆ โอ้ย เพิ่นคือสิหิวน้ำแฮงเนาะ
เมื่อยยัง
เอ้า
เข้มเลยนะ เข้มบ่
บ่เด้อเอื้อย
เป็นเฟือนๆอยู่จักหน่อย
ข่อยไปคือสิข่อยสิหลับนี่ล่ะ
เอานั่งอยู่ก็สิหลับแล้วทีนี้
เออ กินจักหน่อย
ย่างมาตากแดดเมื่อยบ่
โอ้ย ผู้ใดมีเวียกมีงานก็ไปเฮ็ดเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ข่อยคือสิบ่ไหวแล้วล่ะ ข่อยเป็นสิอยากนอนนะ เอื้อย ข่อยขอหมอนแล้ว ขอหมอนแหน่
บ่ไหวละ ย่างบ่ไหวละ สินอนนี่ล่ะ
ว่าสิ เอาว่าสิเล่นนำหมู่แหน่ ว่าซั่นอยากนอน โอ้ย เป็นทาง
นอนเล่นอยู่นี่ล่ะ
เป็นจั่งใด
ฮะ
เป็นจั่งใด
คันไหม
เอา คือคันแบบนี้
มึงบอกอีก
เอิ้นพี่อ้ายเพิ่นมาเกาให้ ข่อยบ่ไหวแล้ว ข่อยสินอนก่อน
ว่าไปวิ่งนอนนำแหน่ บ่สิเมือดอก
เอ้า สุดที่นอนง่ายจังเลย ฮะ สุดที่มันหลับง่ายจังเลย เห็นชื่อนั่นมัน เอาหอมมันเลย หอม
ไปดูผลงาน ดูผลงาน เอ๊ะ
มันมีด้วยเก่าให้ลูกคันน่ะ ไว้
โอ้ยคันยังอีก
มันบ่งถึงไม่บ่งติ มามี
เอา เฮ็ดหน่อยมื้อนี้เขาคือ
ไปใส่ ฮะ ก็เขานอนหมดแล้วเลยรับได้รับดีรับไว้ขนาดมื้อนี้
เอ้าเขานอนจัง
จะสิไปไส ก่อน
เออคอยสิไปธุระ
เอาขึ้นมาพี่เก่าหลังให้เขากันเร็วๆ ไว้ ลุก มาเร็วๆ
ผิดแก้วคักๆอิหยัง
มาเดี๋ยวผมมาเนี่ยลุกขึ้นเดี๋ยวนี้
ไปหยัง
เฮ้ยไปปาก น้องนอนละ
อิหยัง
มานี่เร็วๆแม่ มุงกับสีชมพูทำไม มาแม่ มา
อิหยัง
นอนนอน นอนนอนเนี่ยนอน
เจ้าเป็นหยัง
โอ้มันนี่พิเศษนะ นี่ไปเถอะ นอนหยุดพักจุ๊บปะ นอนดีๆนอนดีๆ
โอ้ แม่เอ้ยผิดพลาดกู
โอ้ย มันนี่เป็นแปลกๆ บอกปอบนี่ คิดจะวางแผนจะกินน้องกู โหแล้ว เดี๋ยว
อิหยัง
เอาอีกบ่ฮะ
อิหยัง อิหยัง
มึงวางแผนจะกินน้องกูแม่นบ่เนี่ย
เอ๊ะ อิหยัง
มื้อนี้กูเป็นแปลกๆเนี่ย โอ้โห
เกี่ยวอิหยังกัน
สมอง เกี่ยวหยังกูบ่เคยเป็นนี้จักเทื่อ เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โหวางยาน้องหวะ
เออ
หวะวางยาน้องหวะ ฮะ
วางยาหยังเออ
วางยาน้องหวะ
ยาหยัง
ยาหยังกูเป็นจังซี่น่ะบ่เคยเป็นจักเทื่อ
บ่ขอตั้งเอาให้เจ้ากินข้อยอยากกินเจ้า
หวะ หวะ
เออข้อยอยากกินเจ้า
เออแล้วไป
ที่รักที่รัก
แล้วไปเดี๋ยวน้องจะเฮ็ดเอง
ที่รัก
เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่หัวอยู่นี่นะ
แย่เอ้ยผิดแผนอีกแล้ว อีปอบนี่ไปเปลี่ยนแก้วน้ำเขา ไม่ได้แดก